สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อาหารใต้สไตล์โชเล่หมูสามชั้นทอดน้ำปลาแจ่วส้มขามเปียก
หมูสามชั้นทอดน้ำปลาแจ่วส้มขามเปียก
ไอ้นี้ส้มนาว
เอา
ไม่เคยถูกสักทริปป้อยกาย อร่อย อันดับแรกเรามาหั่นหมูสามชั้น แล้วก็ล้างให้สะอาด ล้างสะอาดแล้วก็มาหมักน้ำปลา น้ำตาลทราย พริกไทยดำป่น หัวเทียม รากผักชี และแป้งทอดกรอบ แล้วก็คนหรือว่าซาวให้ทั่วนะครับ ถ้าแห้งไปเราก็ใส่น้ำเปล่าไปนิดนึงนะครับ คนจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ไปหมักไว้ในตู้เย็นประมาณครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมง
ต่อด้วยเบลมาทำข้าวคั่วขณะรอเวลาหมักหมูนะคะ
Okay.
ข้าวคั่วเนี่ยใช้ข้าวเหนียวนะคะ อืมกลิ่นหอมมากเลยค่ะ คั่วสีประมาณนี้นะคะ ก็ยกไปตำได้เลยค่ะ ตำข้าวคั่วละเอียดแล้วก็ตั้งกระทะทำแจ่วส้มขามเปียกต่อเลยค่ะ เริ่มจากใส่น้ำเปล่าค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บ แล้วก็เคี่ยวจนน้ำตาลปี๊บละลายนะคะ ทำด้วยน้ำปลานะคะ น้ำส้มขามเปียก แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เคี่ยวเรื่อยๆจนข้นได้ที่แล้วก็ใส่ดีปลีแห้งผงค่ะ ดีปลีหรือพริกเนี่ยใส่ตามชอบได้เลยนะคะ ไม่ต้องมาใส่ตามเบล พอดีว่าเบลชอบเผ็ดๆค่ะ <laughs> เคี่ยวได้ที่แล้วก็ยกลงได้เลยค่ะ เมื่อวางแจ่วเย็นแล้วก็ใส่ข้าวคั่ว หัวหอม ต้นหอมและผักชีฝรั่งค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ คนทั่วแล้วก็ชิมค่ะ อืม อร่อย
ชิมเองด้วย โอ้ยไก่ทำน้ำจิ้มเสร็จพอดีหมูหมักก็ได้เวลาพอดีงั้นเรามาเริ่มทอดกันเลย เคล็ดลับของหมูกรอบนะครับในน้ำมันอันดับแรกเราต้องใส่แป้งทอดกรอบก่อนนะ แล้วก็คนให้ทั่ว คนจนแป้งละลายหมดแล้วก็ใส่หมูสามชั้นได้เลย <laughs> เคล็ดลับที่ว่าเอาแป้งทอดกรอบโรยในน้ำมันก่อนเอาหมูลงทอดอ่ะ ผมได้มาจากร้านข้าวต้มตอนเด็กๆที่ผมไปทำงานเป็นลูกจ้างอะครับ ผมถามว่าโรยแป้งทำไมเขาบอกว่าทำให้หมูกรอบ <laughs> ผมก็เลยจำมาแล้วเราก็กลับดูนะครับว่าได้หรือยังเนี่ยได้แล้วครับพี่น้องนี่ นี่งั้นเราก็เอาลงได้เลยนะครับ ตักวางบนตะแกรงครับเพื่อสะเด็ดน้ำมัน แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้น <laughs> กรอบมาก อืม อืมเสียงกรอบ อืม กรอบทุกชิ้น โอ้ สุดยอด อืม ชิมสักอันที่ลูก อืม หมันเลย เสร็จแล้วหมูสามชั้นทอดน้ำปลา ถึงเวลากินครับพี่น้องแต่ว่าวันนี้ต้องเข้ามากินในบ้านนะครับเพราะว่าข้างนอกฝนตกแรงมากเลยเห็นไหมครับตอนแรกอาจจะกินข้างนอกนั่งรอจนมืดฝนยังไม่หยุดตก <laughs> อันดับแรก จำไว้นะครับหนูๆน้องๆก่อนจะกินอาหารทุกครั้ง ต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็ เช็ดให้แห้งจำไว้นะครับเด็กดีเด็กดี
จิ้มแจ่วกับผักสดๆมาแล้วค่ะ นี
อ๋อ่ โอ้ โหผักเยอะแยะเลย
ค่ะ
จิ้มแจ่วก็น่ากินมากเลยลูก
ค่ะนี่พ่อมีข้าวเหนียวด้วยนะคะ
มีข้าวเหนียวอีกแล้ว
<laughs> แม่ซื้อมากินกับส้มตำเสียดายค่ะ
เสียคนไม่ว่าอย่าเสียของ
ค่ะ
<laughs> ถ้ากินข้าวเหนียวก็ต้องขออนุญาตเปิดมืออีกแล้วครับผม
พี่เบลล้างมือแล้วนะคะเด็กดีเด็กดี
ดีมากลูก
ค่ะ
อืม อร่อย อร่อยจริงๆพี่น้อง
พ่อ ข้าวเหนียว
อะไรโอ้โห
อืม หมันเลยค่ะ
หมันเลยเหรอลูก
ค่ะโป๊ะกายใช่เลย
โป๊กาย ใช่เลย
จริงๆไม่โกหกค่ะ
จริงๆไม่โกหกค่ะ พ่อนี่เป็นคนแรกบางที่กินสตอกับหมูสามชั้นทอดน้ำปลา
โอ้โหกินทั้งเปลือกเลยเหรอพ่อ
คนสมัยก่อนนะลูก สตออ่ะเขากินเก่งแล้วเขาจะกินทั้งเปลือก
อืม
เพราะว่าเปลือกสตออ่ะช่วยระบบขับถ่าย ทำให้ท้องไม่ผูกอืม
อืม อืม พ่อพ่อไม่ใช่คนแรกนะที่กินสตอกับหมูสามชั้นทอดน้ำปลาเบลด้วย
อืม
เชื่อได้ อืม
สงสารสตอมั่งเลยลูก ฝนตกแรงมาก อืม
หนูหนูน้องๆคะเขาบอกว่ากินมะเขือเทศอ่ะดีนะคะผิวสวยค่ะ
อืม ผิวได้เขียวเหมือนพี่เบลอะ อร่อยเพลินมากเลยพี่น้อง กินเพลินมากมาก <laughs> น้ำเย็นครับผม อืม อ
อร่
ร่อย
อย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่บ่าวเฮอต่อได้พี่ลบบ้านป้าเนียงห่วงการต่อได้ลบสักที ถามแล้วถามลาวถามทุกวันถามนู่ถามนี่ แล้วรู้ไหมพี่ตอนนี้น้องท้องสอง